ที่นี่87มันเลิศคาเซ็นเตอร์
สวัสดีครับ ผม A87 ขายรถไปนำเล่นดนตรีพร้อมครับมื้อนี้มีเรื่องเล่าวดีๆ มีรถสวยๆคันนี้มานำเสนอครับคันนี้การันตีได้ว่ารถสวยแท้เลยครับรถบ้านแท้ๆมือเดียวป้ายแดงนะครับสิเป็นอย่างรอชมครับ ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับสำหรับโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับผมเบอร์โทรผมแปะไว้ข้างล่างนะครับ add ไลน์จากเบอร์โทรเลยครับผมมาชมกันครับมื้อนี้ผมมี Toyota Yaris 1.5G ปี 2010 นะครับ ตัว G เลยตัวท็อปของเพิ่นเลย สีดำสวยๆคันนี้ผมไปซื้อฮอดบ้านเลยผู้ใดเห็นกะคลิปผู้นั้นกะคงสิได้เบิ่งกันอยู่เนาะว่าผมไปซื้อถึงบ้านเพิ่นเลยนี่ครับ สภาพสีสันนี่ผมว่าสวยงามเลยครับ 95%ยิ่งเป็นสีดำนี่ ปัดเงาขึ้นมาที่ช้ำๆเนียนๆแบบนี้นะครับสวยๆไฟหน้าก็ยังใสดีนะครับไฟหน้ายังใสดีรถจอดในบ้านตลอดไฟตัดหมอกมีมาจากโรงงานแบบนี้ครับ สีดำตัวแต่มันจะเป็นดำดำเมทัลลิกเนาะก็จะมีเม็ดผสม สวยครับสวย ยางก็ยังสวยนะครับแม็กขอบ 15 นิ้วจากโรงงาน ยางตัวนี้เป็นปี 22อยู่ก็ถือว่าใส่ได้ผมเบิ่งปีแล้วปี 22 ใส่ได้ ไฟเลี้ยวที่กระจกพอมันเป็นตัวท็อปตัว G ไฟเลี้ยวที่กระจกมีกุญแจมีรีโมทคอนโทรลนะครับตัวนี้แล้วก็ นี่มี กันสาดแล้วกันสาดกระจกติดมานะครับ เป็นของตกแต่งจากโรงงานพอเป็นตัวท็อปนะครับแล้วก็จะมีสเกิร์ตข้างแบบนี้ครับ สเกิร์ตข้างสเกิร์ตท้ายสปอยเลอร์สวยๆนะครับ สวยๆแบบนี้ด้านท้าย สวยๆไฟเฟยบ่แตกบ่ลาบ่บินโลโก้อยู่ทุกอย่างครับนี่ นี่ โลโก้โตโยต้าศูนย์โตโยต้าก็ยังมีนะครับเนาะสติกเกอร์ต่างๆ แสดงว่าความเดิมยังเดิมนะครับ สเกิร์ตด้านหลังก็สวย สปอยเลอร์สวย ไฟเบรก บ่มีแตกบ่มีร้าวบ่มีบินนะครับ นี่ ด้านข้างแบบนี้สวยๆยางทุกเส้นทุกวงเต็มๆนะครับ สีสันสวยงามมือปงมือเปิดกระจกก็ยัง แข็งแรงดีพับได้ ตัวนี้พับได้ว่าเป็นตัว G ไฟเลี้ยวก็บ่แตกนะครับ ไฟเลี้ยวกระจก มาสวยๆแบบนี้ รถคันนี้ได้ความสวยนะครับ ความสวยเลยล่ะ ยิ่งได้สีดำแบบนี้ผมว่าโอ้หายากสวยๆนี่มาดูกระจกกระจกก็ยังเป็นบานเดิมโรงงานโตโยต้าอยู่ครับนี่ ยังเป็นของโตโยต้าอยู่นะนี่ แสดงว่าบ่เคยเปลี่ยน ภาษี68ภาษี ธันวา68เดี๋ยวผม ต่อให้เป็น69แล้วก็ฟิล์มบ่สวยนะครับฟิล์มบ่สวยก็เลยเห็นบ่ชัดปานใดแต่ว่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวผมเปลี่ยนฟิล์มให้รอบคันเลย60 40รอบคันเลย เปลี่ยนให้หมดเลย อาจจะบ่สวยแค่บานหน้ากับบานหลังแหละแต่เปลี่ยนใหม่ไปรอบคันไปเลยพอกระเทิน มาเบิ่งภายในที่นี่ครับ ตัว G มันจะเป็นเบาะหนังโรงงาน เบาะหนังโรงงานก็จะเป็นมีรูแบบนี้เนาะเบาะบ่ขาดนะครับบ่ขาดเลย บ่ขาดเลย นี่แบบนี้ล่ะสวยๆแบบนี้ครับผม ได้จอพร้อม ได้จอสวยๆพร้อม เบิ่งฝาหลังคานำครับฝาหลังคา ฝาหลังคาก็ยัง สะอาดสะอ้าน ขาวสะอาดสะอ้านมากเลยครับ รถใช้ผู้เดียวเนาะ ใช้มือเดียวแบบนี้ ตัว G มันสิเป็นแอร์แบ็กคู่เนาะครับ แอร์แบ็กคู่ แอร์แบ็กคู่สวยๆ นี่ ด้านข้างก็สิมีสีเทาสลับกับดำ มือเปิดก็ตกแต่งเป็นสีเทาคือกัน สีเทาทองๆ นะครับ หุ้มหนังพร้อมได้นี่ แผงประตูก็หุ้มหนังพร้อม บ่เป็นพลาสติกคือรุ่น E รุ่น J เนาะ สิเป็นหนังเลย ในส่วนของเพจครับ เฮามาเบิ่งในส่วนของเพจก็เดิมๆ มอก. อยู่ครบเนาะ น็อตเนิร์ดประตูบ่ทันเคยขันเนาะครับเนาะ บ่ทันเคยขัน เคยขัน เอาดูด้านหลัง นี่ครับ ด้านหลังก็เป็นเบาะหนัง พื้นพรมสะอาดสะอ้านเลยนะครับ คันนี้ พื้นพรมสะอาดสะอ้าน เบาะหนังสวยๆ ของฝั่งด้านหลังยังแน่นๆ นะครับ แน่นๆ แผงประตูก็หุ้มหนังคือกันทุกบานนะครับ กระจกทุกบานขึ้นลงไฟฟ้า เอามาเบิ่งด้านหลัง ด้านหลัง Toyota Yaris ก็สิ นี่โช้คก็ยังดีๆ เลยครับ เห็นบ่ โช้คแค่ปล่อยมือก็ยกขึ้นเลย บ่ต้องประคองยาก แต่ว่าเบิ่งความเดิมเพิ่นครับ น็อตเดิมๆ เนาะ น็อตเดิมๆ แบบนี้ สองฝากสองฝั่งเดิมๆ ตะขงตะเข็บก็สวยๆ ครับ ตะขงตะเข็บก็สวยๆ เดิมๆ ทั้งสองฝั่งแหละสวยๆ เลย ตะขงตะเข็บเดิมๆ รถได้ความเดิมนะครับ ได้ความเดิมมาก ตัวในส่วนของที่เก็บยางอะไหล่ เบาะพับได้ 60-40 ก็คือแบ่งพับได้ แบ่งพับได้ สิพับข้างเดียว พับสองฝั่งก็ได้ เวลาพับก็สิ เวลาเฮาพับก็สิวางสัมภาระได้หลายนะครับ เกือบเรียบพุ้นละ เอาพับเกือบเรียบเลย แบบนี้ วางสัมภาระได้หลายครับ สำหรับ Toyota Yaris เรียบๆ แบบนี้แหละ มาเบิ่งสัมภาระอุปกรณ์ยางอะไหล่บาดนี้ อันนี้ล็อกนะครับเนาะ เดี๋ยว นี่ ตัวนี้ก็ยังใช้ได้สมบูรณ์ นี่ อุปกรณ์อยู่ครบ ยางอะไหล่สวยๆ เลย ยางอะไหล่ก็ยังสวยๆ ครับ นี่ อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบ บล็อกเบิกอยู่ครบ แม่แรงที่อยู่ใต้เบาะนะครับ สำหรับ Toyota Yaris บางคนสิบ่เคยเห็น เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเบาะขึ้นจักหน่อย นะ ถ่ายมุมนี้ ที่นี่สิได้เห็นชัดๆ นะครับ เบิ่งกันชัดๆ รีวิวกันละเอียดละเอียด รถสวยๆ แบบนี้ นี่ ฝั่งขวาเบาะหนังก็เบาะ ขอหนังนะครับ ขออนุญาต เบาะหนัง แน่นๆ ทุกจุดทุกตัว สะอาดสะอ้านครับ หลังเบาะคนขับ หลังเบาะผู้โดยสารตอนหน้า ยังแน่นๆ แผงประตูหุ้มหนังสวยๆ บ่มีขาดครับ หนังบ่มีขาดเลย เดี๋ยวมาดูฝั่งคนขับทีนี้ นั่น แผงประตูมันสะอาดสะอ้านดี หนังบ่ขาดจักจุดครับนะ แล้วก็มีกระจกทุกบานขึ้นลงไฟฟ้านะครับเนาะ ตกแต่งโดยสีบรอนซ์ นี่ กุญแจครบสองดอกเลยครับ กุญแจรีโมทครบสองดอกเลย รถค่อนข้างจะดูแลดีนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้า เดี๋ยวเปิดเบิ่งเลขไมล์ครับ เบิ่งเลขไมล์ 240,000 ครับ ไมล์แท้ๆ 240,000 รถ 10 กว่าปี ไมล์ 240,000 ก็ถือว่าน้อยมากครับ ใช้ปกติ เบาะจั่งซี้ ผมดูแลมา สะอาดสะอ้านดี บ่ต้องห่วง แล้วก็ในส่วนของน็อต เห็นบ่ ผมบ่เห็นสิยับออกให้ นี่ครับ ดูแลตลอดเลย เติมลมยางปีใดเปลี่ยนยางปีใด ติดไว้หมดครับคันนี้ ค่อนข้างดูแลดี เจ้าของเก่ามันเป็น ตอนนี้มันไปทำงานที่เมืองนอกนะครับ มันเป็นอาจารย์แหละ ก็เลยค่อนข้างสิดูแลดีอยู่นะเบิ่งในห้องเครื่องที่นี่ครับห้องเครื่อง เริ่มต้นที่ความเดิมของฝากระโปรงเพิ่นนี่ ฝากระโปรงเดิมๆครับน็อตบ่เคยขันเลย น็อตบ่เคยขัน สติกเกอร์ยังอยู่นะบ่เคยแกะนะครับ ฝากระโปรงโลโก้โตโยต้าอยู่ครบน็อตฟังพุ่น สวยๆกันฝากระโปรงเดิมแบบนี้ สุ่มซอกแบบนี้ครับ ตัว L ตัวยังอยู่ครบนะครับเด้อ OL ฟังนี่โอ้ งามมากเลยครับรถคันนี้บ่เคยติดแก๊สสังเกตง่ายๆนี่ อยู่ครบ กล้องนี่เป็นกล้องไฟไอ้ซีนอนเสียนะครับ ไฟซีนอนเพิ่มความสว่างเพิ่มความสว่างของไฟหน้านะติดเพิ่มบ่ได้มีผลนี่ยังครับ ก็ข้อดีก็คือว่าสว่างขึ้นมาครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งครับสำหรับ Toyota Yaris คันนี้ นี่ เงียบๆเบาๆนิ่งๆครับรถดูแลดีดูแลตามระยะการใช้งานตลอดน้ำมันคงน้ำมันเครื่องนะจากแสมาบ่ต้องห่วงครับ ควันเครื่องบ่มีดอกนะแสยังเป็นสีเหลืองอยู่นะครับบ่ดำเลยยางไอ้แสดงว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตรงระยะเพิ่นแต่สีเหลืองงามแบบนี้แหละครับนี่ เงียบๆนิ่งๆว่ารถบ่ได้สตาร์ท <laughs> อันนี้ก็อีกยาวนะครับ แบตเตอรี่ใส่ได้อีกยาวเพราะว่าจอดกันยังสตาร์ทติดปกติ ปกติเดี๋ยวเรามาฟังราคากันคันนี้ครับสำหรับ Toyota Yaris เสียงเงียบๆแบบนี้นะครับนะ คันนี้ผมเปิดราคา 158,000 บาทครับ 158,000 บาทได้รถปี 2010 ได้รถตัวท็อป ได้รถบ้านมือเดียวเดิมๆดูแลรักษาดีไปใส่งานสะอาดสะอ้านรถประวัติดี รับรองว่าผู้ใดได้ไปคุ้มนะครับเนาะ สำหรับเบอร์โทรผมอยู่ข้างล่างโทรเข้ามาได้แอดไลน์จากเบอร์โทรได้ครับแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่สำหรับโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับผมสำหรับมือนี้ผมครับ Toyota Yaris คันหล่อๆคันนี้ก็จะฝากไว้แค่นี้รักษาสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงขอบคุณที่เข้ามาชมครับสวัสดีครับ
รถบ้านมือสองราคาถูก คัดสรรรถคุณภาพ บริการด้วยความซื่อสัตย์และจริงใจ อยากซื้ออยากขายขอให้บอก ใกล้ไกลส่งได้ถึงที่ ที่นี่87บุญเลิศคาเซ็นเตอร์